ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้างโลตัส อยู่ตั้งแต่เมื่อ เข้ากะกลางคืนบ่ อ๋อหัวหน้า อ๋อ ครับพี่ อ๋อพี่อยู่บริการ
ใช่ค่ะ
เอา เห็นมีอาหารมีน้ำดื่ม
ใช่
อันนี้จากโลตัสเลยใช่ไหม
ก็จะมีของโลตัสด้วยแล้วก็พวกร้านค้าแถวตลาดแล้วก็แถวพวกตามบ้านตามอะไรเงี้ยเขาก็เอามา นี่ก็มาบริจาค
อ๋อ เอามาบริจาค
ใช่
ครับ ก็คือให้กับผู้ที่มาช่วยงาน
ใช่
สะพานถล่มเนี่ย
ใช่พวกเจ้าหน้าที่พวกก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเอาไปกิน
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็ พวกร้านค้าอะไรเงี้ยที่แถวตลาดเขาก็เอามา
ครับ
วันนี้เอามาเยอะนะ
อืมนี่คืออาหารการกินที่ชาวบ้านเอามารวม
ใช่ใช่ ใช่
ให้กับผู้ที่มาช่วยงาน แล้ว อยู่ทั้งคือพี่ก็อยู่จะอยู่กะกลางคืนอยู่แล้วหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ไม่ปกติพวกพี่ก็ไม่ได้อยู่กลางคืนหรอก ก็เพิ่งเย็นเนี่ยแหละ
อ๋อ
คือคอย support อะไรอย่างเงี้ย
support คือช่วงมีงานแต่ปกติก็คือเราก็เลิกงานตามปกติ
อ่า ใช่ใช่ ปกติแล้ว4 ทุ่มพนักงานก็กลับกันหมดแล้ว
อ๋อ ครับ ก็ช่วงนี้ก็แสดงว่าตอนนี้เมื่อวานก็ยังก็อยู่กะอยู่กลางคืนเมื่อวานก็อยู่มาคืนนึงแล้ว
เฉพาะกิจ
ยันสว่างเลย แล้วก็อยู่ต่ออีก อ่ะ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ
ครับผม ที่ก็บรรยากาศยามค่ำคืนครับทุกคนครับ อันนี้ก็ กองอำนวยการเนาะของโลตัสเนาะ เพิ่นกะ นำน้ำดื่มอาหารนะของชุมชนเนาะ ที่ช่วยกันนะเอามารวมไว้ตรงนี้เอาอาหารการกิน เอามาไว้ตรงนี้นะเผื่อใครหิวก็มาหยิบได้เลยทานได้เลยนะฮะ เป็นกองอำนวยการ บรรยากาศตอนนี้ก็ ยังเงียบๆอยู่นะ นี่ฮะหน้าโลตัสตอนนี้ เอาอีกหนึ่งวันครับทุกคนครับ ก็รอดูการทำงานเนาะ น่าจะเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ นะหรือโครงสร้างต่างๆนะครับ อันนี้รอเข้างานบ่
รอเลิกครับ
รอเลิก
ใช่ครับรอพนักงานมาเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อเอางานมาเปลี่ยน แล้วก็กลับละ เขานอนพรุ่งนี้
ใช่ครับประมาณ
นี่ก็มาต่อ
ใช่ครับ มาเข้า6 โมง 6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ครับแล้วก็เลิก
ทุกวันเลยบ่
ไม่ครับเฉพาะช่วงเนี้ยครับต้องมาคอยบริการเจ้าหน้าที่
เฉพาะช่วงนี้ อ๋อ
ปกติก็มีแค่สองกะเข้าตี 5เลิกบ่าย 2แล้วก็เข้าบ่าย 2เลิก4 ทุ่ม
อ๋อ แล้วก็ปกติเราทำงานในโลตัสเราทำอะไรบ้างบริการ
ก็ผมอยู่แผนกของสดนะครับ
ของสด
ใช่ครับ แผนกของสดพวกหมูไก่อะไร
อ๋อกับพอกับข้าวเนี่ยคือพนักงานโลตัสหุงมาบ่เนี่ย
มีชาวบ้านนะครับละแวกแถวนี้ครับเขาเอามาช่วย
อ๋อ เอามาช่วยด้วย
พวกพ่อค้าแม่ขายอะไรเงี้ย
เขาก็ทำมาช่วย
ใช่ครับแล้วก็มีของโลตัสด้วยครับ
อ๋อ เอามาไว้ใครหิวก็มาหยิบไปกินไปทาน
ใช่
อ๋อวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยออกมาไลฟ์เลยบ่ออกมานั่งยืนไลฟ์ตรงนี้
ผมวิ่งจากข้างหลังนู่น
อ๋อ
วิ่งจากข้างหลัง
ได้ยินเสียงร้อง แบบ
โอ้โหมันดังมากเลยมัน
เหรอ
ดังมากเลยครับ
ดังลั่นเลยไหม
ใช่ครับแล้วฝุ่น
โอ้ฝุ่นกระจายเลยครับ
ใช่
วิ่งออกมามีทีก็ไม่คิดอะไรแล้วจับโทรศัพท์ขึ้นมาได้
คิดอะไรไม่ออกก็จับโทรศัพท์เลย
เออ เออเออ มันเนาะทุกวันนี้ก็ทุกคนมีสื่อเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนมีสื่อ จับมาก็ถ่าย
ใช่
แต่ว่า ไลฟ์พอเราไลฟ์ลงปุ๊บมันก็ไม่เก็บใช่ไหม
อะไรนะครับ
ของ TikTok มันไม่เวลาเราไลฟ์เสร็จมันก็ไม่เก็บข้อมูลให้เราใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเก็บหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมดูก่อน แต่ผมลงคลิปตอนที่ผมวิ่งออกมามีที่นั่ง
อืม อ่ะตอนนี้ตี 5กว่าๆครับจะ6 โมงเช้าแล้วเนาะ จะสว่างแล้ว หน้าโลตัสตอนนี้ พนักงานก็มาเคลียร์พื้นที่ นะพนักงานโลตัส ขอลงคลิปก่อนครับ ตอนนี้ยกแท่นเหล็กไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน บังคุยกับประกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอคุยกับหัวหน้าตัวแทนนี่
ตอนนี้เจ้าที่กำลังจะเข้าไปดูรถนะครับทีมกู้ภัยกำลังจะเข้าไปดูในรถว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นะ ตอนนี้นะเอาวิดีโอนะครับกำลังวางแผนกันถ่ายรูปไปด้วยนะครับถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในรถเนาะ ตอนนี้กำลังวางแผนกันนะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในรถนะครับ
อย่างนี้ครับเดี๋ยวทางเคนเนี่ย จะเกี่ยวรถคันนี้เข้ามาในนี้เพื่อให้ซีน safe กว่าเดิม ไม่ให้เขากลัวว่าเดี๋ยวเกิดข้างหลังอุบัติเหตุมันไหลลงมาอันตรายครับ เดี๋ยวจะยกรถคันนี้เข้ามาในนี้
สรุปก็คือจะให้ทางเครนยกรถเข้ามาในปั๊มนะครับ ตอนนี้แล้วก็